หมูจุ่มนี่นะพี่น้องเอ้ย ชาบูบ้านๆนี่นะพี่น้องครับผม รอบนี้ก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ยอดเลยครับ อืม ว้าฮ้อนพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำผมเด้อครับพี่น้อง อากาศหนาวครับต้องเจอของร้อนๆพี่น้อง อืม เสียงรถรบกวนเลยเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมครับพี่น้อง ฮ้อนได้พี่น้อง ลวกปากได้หรอ อืม อืม ใจเย็นครับพี่น้องมันฮ้อนนะผม อืม แผ่นนี้ไหมพี่น้อง อืม กินแผ่นนี้คือที่เพิ่มไขมันหลายได้เนาะพี่น้อง เอาไว้ก่อนครับ อืม ว้าว ฮ้อนพี่น้องเลย โอ้ ฮ้อนอีดีเด้นี่พี่น้องครับ อืม อืม พี่น้องเพิ่มหมูครับ แป๊บเดียวแล้วครับสุก เฮ้ย ตำนี่นะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเมี่ยงมากมาย เรียบเรียบง่ายๆครับผม ยำเลีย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 อีกลงท้องกันแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ต้มก่อนครับพี่น้อง มีแบบเป็น หมูสไลด์นะครับพี่น้อง มาพี่น้องมาเนี่ย อืมเด้งๆเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ฮ้อนเอาบ่ทันได้กินตอนนี้พี่น้องลืมข้าวครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับ อืม สุดยอดพี่น้อง อืม เนี่ยพี่น้องโอ้โหตอนนี้ไหม อืม ใหญ่ไปป่ะครับนี่ โตลมหนาวครับพี่น้องจิ้มจุ่ม ใส่น้ำจิ้มหลายๆครับพี่น้องนัวๆครับ นัวๆนะครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะครับ อืม ยอดครับพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืมมาแซ่บๆพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวหน้าหนาวแบบนี้ต้องเจอของร้อนๆครับพี่น้อง ขาดตะดีกรีครับพี่น้องเอ้ย อืม อืมตอนนี้แม่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาจะเก็บนะ ตอนนี้พี่น้องคำสุดท้ายแล้วครับ ลูก ตากล้องว่าอิ่มได้แล้วครับท่านครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับนะคำหนึ่งด้วยครับพี่น้อง กับน้ำจิ้มหลายๆครับ ยอดนะครับพี่น้อง แซ่บน้ำผมเด้อครับพี่น้องครับเนี่ยเพื่อพี่เพื่อน้องครับบรรยากาศหนาวๆครับผม น้องเด้อ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เด็กน้อยมากินต่อครับผม ยังไงครับ เอาเบิ้งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผู้ใดมีแล้วก็ให้มียิ่งขึ้นไปเด้อครับผู้ใดบ่ทันได้มีให้เฝ้ามีเด้อครับพี่น้อง แล่นให้หันหันเด้อครับพี่น้องเฮ็ดโตมีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับร่ำๆรวยๆครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม